สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิตติธรา อ่ะ ช่วงนี้ก็อยู่แต่ที่โซนผักสลัดนี่นะครับ ฝรั่งไม่ได้ไปใกล้เลย เพราะว่าหว่านข้าวด้วยอะไรด้วย เวลามีจำกัดครับ ก็เลยทำเฉพาะตัวหลักไปก่อน อ่ะสำหรับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่า ผักสลัดในฤดูฝนเนี่ย มันจะแตกต่างจากฤดูร้อนยังไง เราต้องทำให้มันต่างกันยังไง เพราะว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยครับ การทำผักไฮโดรเนี่ย อของผมทำมาก็หน้าฝนนี้ก็เป็นฝนที่ห้าแล้วนะครับ ของ การทำผักของผม วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ครับว่าผักฤดูฝนเนี่ย ที่เราจะต้องจัดการดูแลเนี่ยมันจะต่างจากฤดูร้อนตรงไหนยังไง ตอนนี้เอาหลักๆไปก่อนนะครับ ส่วนปัญหาปลีกย่อยต่างๆเนี่ยถ้าผมคิดได้ผมก็จะทำคลิปให้เพื่อนๆดูอ่ะขออนุญาตสลับกล้องนะครับผม อ่ะตอนนี้ก็เหมือนจะเป็นฤดูฝนแล้วนะครับ เพราะว่าที่บ้านผมเนี่ยฝนตกติดต่อกันหลายวันเลย ผักก็ยืดครับ เพราะว่าฝนตกผักยืดแน่นอน เพราะว่า แสงไม่พอ แต่ไม่เป็นไรครับ ขายได้ เพราะว่า ของเรายืดก็ใช่ว่าคนอื่นจะไม่ยืด อ่ะมาดูครับ ผักอายุ สี่สิบ วันตรงนี้ นี่เป็นเรดโอ๊กผมเนาะ ก็ไม่ค่อยใหญ่ครับ เพราะว่าเป็น ฤดู มันก็เป็นฤดูร้อนอยู่นั่นแหละ มันยังไม่ใช่ฤดูฝนฤดูหนาวอะไรหรอก แต่มันกำลังจะเปลี่ยนถ่ายฤดู ต้นก็จะไซส์ประมาณนี้ ไปชั่งน้ำหนักดูดีกว่า เวลาฤดูฝนเนี่ย เอ้ยฤดูฝนเนี่ย จริงๆควรจะ กางพลาสติกคลุมโรงเรือนได้แล้วครับ เพื่อนๆกางเลยนะครับ ผมใช้ ของผมที่สวนเนี่ยผมใช้ หนึ่งร้อย ไมครอน หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมครอน หรือ สองร้อย ไมครอนเนี่ย ความแตกต่างก็คือความเหนียวและราคา ดูตัวนี้ สองขีด นี่คือฤดูร้อนนะครับ ผักไม่ค่อยโต หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมครอน ราคาก็จะแพงกว่า หนึ่งร้อย แล้วก็ สองร้อย ก็จะแพงขึ้นไปอีก ความเหนียวก็จะตามมา ตรงนี้ครับ ปรับใช้เอา แต่ผม ผมใช้แค่ หนึ่งร้อย ไมครอนครับ ผมยังไม่ใส่เพราะว่าผมอยู่กลางทุ่งนา บ้านนอกอย่างผมเนี่ย เวลาฝนจะตกเนี่ยครับ ลมแรงมาก ในช่วงนี้ ผมก็ยังไม่ใส่ แต่เพื่อนๆควรจะใส่ได้แล้วนะครับ ถ้าใส่ได้ใส่ไปเลย เพราะว่า เวลาฝนตกมาเนี่ย อ่ะ อย่างหน้าร้อนเอาอย่างนี้ก่อน อย่างหน้าร้อน ผักจะกินน้ำเยอะมาก เราจะต้องตักน้ำเนี่ยออก ตัก <laughs> ไม่ใช่ พูดผิด ผมไม่ตัดต่อหรอก หน้า หน้าร้อนเนี่ย ผักกินน้ำเยอะ เราก็ต้องเติมน้ำ เติมน้ำ เติมน้ำ แต่พอหน้า หน้าฝน ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีพลาสติกคลุมโรงเรือนอย่างผมเนี่ยแบบนี้เลย หรือปลูกกลางแจ้ง ฝนตกลงมา เขาจะเติมน้ำในรังให้เราเองอัตโนมัติ <laughs> เราก็ต้องมาตักน้ำออก แล้วทีนี้การตักน้ำออก ตักปริมาณเท่าไหร่ ตักออกยังไง ดูไซส์ต้นเอาครับ เหมือนตอนที่เราทำหน้าร้อน ต้นไซส์นี้ ต้นไซส์นู้น เนี่ย ช่องว่างของอากาศควรจะมี สักสองนิ้วครับ เอาง่ายๆเลยสักสองนิ้วจากขอบเนี่ยถึงน้ำเนี่ยสักสองนิ้ว แค่นี้เลยครับ เดี๋ยวผมหามุมชัดๆถ่ายให้ดู เอาตัวนี้ก็ได้นี่ เปิดฝาออกได้ นี่ครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ยฮะ น้ำเนี่ยถึงขอบเนี่ยให้ว่างสักสองนิ้วจะดี ง่ายๆไม่ต้องคิดมากครับ สองนิ้ว จะได้เลย ถ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะเอาขนาดเท่าไหร่ ปริมาณเท่าไหร่ ความสูงยังไง สองนิ้วจบครับ แค่นี้เลย เพราะว่าที่หน้าร้อนที่ผ่านมาเราต้องเติม เติมน้ำ เติมน้ำเปล่าอย่างเดียวไม่ต้องเติมปุ๋ย แต่พอตอนเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตักน้ำออก ถ้ามีพลาสติกคลุมโรงเรือนปัญหาเหล่านี้ก็จบไป อันนี้ตักน้ำออก แล้วต้องเติมปุ๋ยไหม ผมไม่มีเครื่องมือวัดนะครับ ไม่มีการวัดค่าน้ำวัดค่าปุ๋ยวัดค่าอะไรต่างๆ ประสบการณ์ผมเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเราตักน้ำออกสามครั้งเนี่ย แล้วต้นอายุไม่เกินสามสิบวัน เติมปุ๋ยครับ เติมกล่องละอย่างละสามสิบซีซีต่อกล่อง ในกล่องปลาแซลมอนนะครับ ถ้าเป็นกล่องกุ้งก็สัก สิบห้ายี่สิบ ก็ได้ ถ้าเราตักน้ำออกสักสามครั้งในขณะที่ต้นอายุไม่ถึงสามสิบวันนะครับ เติมปุ๋ยได้ แต่ถ้าอายุสามสิบวันนั้นไม่ต้องเติมปุ๋ยแล้วครับ รอเก็บเลย อีกไม่เกินสัปดาห์ก็เก็บได้แล้ว ง่ายๆแบบนี้ครับ ผมทำอย่างนี้นี่คือประสบการณ์ผม ผมแชร์ให้ดู แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังเลยก็คือเชื้อรา ผมกลัวมากเลยครับ เชื้อราเนี่ย ช่วงฤดูฝนเนี่ย เพื่อนๆต้องระวังมาก ในส่วนตรงนี้เนี่ย อะไรป้องกันได้ ถ้าเป็นราใบจุดเนี่ยแก้ยากมากครับ คือถ้าเป็นฝนตกติดต่อกันเนี่ย พยายามซื้อไตรโคเดอร์มามาไว้ครับ ไตรโคเดอร์มาเนี่ยจะซื้อจาก ผมซื้อจาก Lazada เป็นแบบผงมาพร้อมใช้ ผมซื้อแบบนั้น เอามาไว้ฉีดครับ ถ้าเป็นช่วงที่ตกติดต่อกันเนี่ย ฉีดเลยครับ สามวันครั้ง ถ้าเชื้อราเกิดขึ้นมาลำบาก เวลาฉีดไม่ใช่ฉีดแค่ผักนะครับ ฉีดคลุมนะครับ ฉีดทั้งหมดเนี่ย เชื้อราราใบจุดเนี่ย ยากครับ ผมบอกเลย ถ้าเกิดขึ้นเนี่ย เกิดแน่นอนครับ ถ้าฝนตกติดต่อกัน ถ้าเราไม่มีการป้องกัน ตรงนี้ช่วยได้ อีกอย่างหนึ่งกับพื้นเนี่ย สำหรับผมเนี่ยบางทีผมใช้พวกปูนขาวเนี่ยโรย โรยกันเอาไว้แหละครับ เพราะผมกลัวจริงๆเชื้อราเนี่ย มันโหดร้ายกว่าไอ้เพลี้ยไฟในฤดูร้อนเนี่ย เพลี้ยไฟฤดูร้อนนะว่าโหดร้ายแล้ว แต่ว่าถ้าเพลี้ยไฟเนี่ย ถ้าฝนตกมาแบบนี้เนี่ย เพลี้ยไฟตายหมดแล้วครับ แต่สิ่งที่จะตามมาก็คือราใบจุด อันนี้สำคัญมาก แก้ยากเลยผมบอก ก็คือพยายามป้องกันเอาไว้ ไม่ต้องให้มันเกิดขึ้น เกิดขึ้นป้องกันไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะทำแยกออกถ้ามันมี ถ้าผมเป็นราใบจุดนั้นเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดู แต่ภาวนาว่าอย่าเจอเลย เพราะว่าเคยเจอมันต้องพักโรงด้วย ต้องโอ้หลายอย่างครับ รายละเอียดตรงนั้นเนี่ย เยอะมาก อ่ะ อันนี้ก็คือที่แตกต่างกันก็คืออย่างโรคก็จะเป็นจากราไอเพลี้ยไฟก็จะกลายเป็นราใบจุด แล้วก็ การตักน้ำ การเติมน้ำก็จะเป็นการ ตักน้ำออกแทน ก็ต้องมาเติมปุ๋ยในส่วนตรงนี้ แล้วก็หลังคาก็ใช้พลาสติกคลุมโรงเรือนดีๆคลุมไปเลยครับ อย่างผมยังไม่คลุมเพราะว่า อย่างที่ผมบอกแล้วแหละ ผมทำมาเนี่ยก็ฝนปีที่ห้าแล้ว ถ้าผมคลุมเร็ว ผมอยู่กลางทุ่งนาลมมากระเจิงครับ ผมก็เลยยอมที่จะมาตักน้ำออก ยอมที่มาตักน้ำออกไปก่อน ในส่วนตรงนี้ อ่ะไปปรับใช้เอานะครับ ไม่ยากหรอกครับทำผักไฮโดร ส่วนเพื่อนคนใดทำผักไฮโดรอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับ ในส่วนตรงนี้ หรือว่าเพื่อนๆที่ อ่าอยากจะทำไม่รู้จะหาของที่ไหน ผม ผมบอกเลยนะครับ กล่องเนี่ย หาซื้อได้ตาม อ่าร้านอาหารญี่ปุ่น ร้านซูชิ หรือว่าร้านที่เขาขายปลาต่างๆเนี่ยมีฮะ กล่องปลากล่องกุ้ง แต่ผมไม่แนะนำกล่องกุ้งนะครับ ถ้าได้ดีเป็นกล่องปลาดีกว่า อ่าในส่วนตรงนี้ แต่ถ้าต้องการเมล็ดพันธุ์กับปุ๋ย ผมก็พอจะมีไปแบ่งเพื่อนๆปลูกทดลองปลูกได้ครับ ในส่วนตรงนี้ เพราะว่าผมก็มีการแบ่งกับลูกสวนผมไปปลูกอยู่ตลอด เพราะว่าเราจะไม่เก็บ อ่าเมล็ดพันธุ์ไว้นานครับ เก็บไว้นานอัตราการงอกจะน้อยลง ผมจะย้ำตรงนี้ตลอด เมล็ดพันธุ์ทุกที่ดีครับ แต่ถ้าเราเก็บซื้อมาไว้เยอะ เก็บไว้นานอัตราการงอกจะลดลง ตรงนี้ก็ ไปดูเอาแก้ไขเอานะครับ ในส่วนตรงนี้ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ มาแชร์ประสบการณ์เพื่อนๆดูว่าหน้าฝนหน้าหนาวหน้าฝนหน้าร้อนต่างกันตรงไหนยังไง สิ่งที่เราต้องควรจะรับมือ จะเปลี่ยนจะเปลี่ยนฤดูเนี่ยเป็นแบบไหนอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ